เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมโจ๊กไก่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัคร ID FreeFire ในเซิร์ฟของสิงคโปร์นะผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยที่ผมทำมาเลยเพราะว่าหนึ่งคือน้องที่ผมแบบ น้องในแก๊งอะไรของผมเนี่ย ที่ผมชวนมาเล่น FreeFire ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าพี่ มันสมัครยังไงพี่แบบ ID FreeFire สิงคโปร์มันสมัครยังไงอะผมก็ อธิบายไปหลายรอบจนแบบขี้เกียจอธิบายขี้เกียจสอนผมเลยมาทำคลิปเลยดีกว่านะก็เลยให้แบบทำคลิปแบ่งปันให้ คนดูคนอื่นๆที่ไม่รู้ว่าสมัคร ID FreeFire เซิร์ฟสิงคโปร์ยังไงนะครับผมการที่เราจะไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องทำยังไงบ้างอะไรนะครับผม ผมมาจะเริ่มสอนนะอันดับแรกนะครับผมก็ ให้เราเข้า ID FreeFire เซิร์ฟไทยก่อนนะครับผม นะแล้วก็ไอตอนนี้ผมอยู่สิงคโปร์อันนี้เป็น ID สิงคโปร์นะฮะ นะผมก็มาสอนอีกรอบหนึ่งนะฮะผม อันดับแรกนะผมให้เรามาตรงตั้งค่าก่อนนะผมตั้งค่าแล้วก็มาที่เมนู ตั้งค่าพื้นฐานนะผมแล้วก็ภาษานะครับผมภาษาเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับผมเราเปลี่ยนไปก่อนเลยเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ อันนี้เราต้อง restart ตัวเกมนะครับผมนี่ หลังจากที่เรา restart เรียกว่าไงเปลี่ยนภาษาแล้วเนี่ยให้เรา ออกเกมนะครับผมก็คือเราต้องรีเกมหรือ re BlueStacks อะไรเนี่ยผมรีเกมอย่างเดียวนะไม่ต้อง re BlueStacks นะผมผมขออนุญาต re BlueStacks ก่อน รีเกมนะครับผม หลังจากเรารีเกมแล้วเนี่ย ภาษาในเกมของเราจะเป็นภาษาอินโดนีเซียแล้วนะฮะ ตอนนี้ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตรงนี้นะครับผมที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นภาษาอินโดนีเซียแล้วนะครับผมให้เราทำการ logout ออกนะครับผมนี่ logout ออกเสร็จให้เราทำการไปสมัครอีเมลอันใหม่นะครับผมต้อง คำแนะนำนะผมให้สมัครผ่านGoogle Chrome นะผมด้านนอกนะผมอย่าสมัครผ่านตัวBlueStacks โดยตรงนะผมเพราะว่าอาจจะทำให้ บัญชีGoogle เนี่ยโดนแบนนะผมซึ่งอันนี้ ผมโดนมาแล้วนะผมเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากเพราะอะไรแต่ผมก็โดนไปแล้วนะเดี๋ยวบัญชีนะครับ ก็ให้เราทำการมาสมัคร บัญชี Google นะครับผม อันดับแรกเราเปิด Google ขึ้นมานะผมแล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปอันนี้ของผมอยู่นะครับผมแล้วก็ไปที่ นี่ครับผม add another account นะครับผม แล้วก็ไปที่create account หรือถ้าของคนดูเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าการสร้างบัญชีใหม่ นะผม อันนี้ของจะเริ่มเป็นของสำหรับตัวผมเองนะ ผม myself อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็กรอกข้อมูลตามนี้แล้วผมอันนี้เป็นชื่อนามสกุลนะผมแล้วก็อีเมล ID password นะผมงั้นผมขออนุญาตกรอก ID แป๊บหนึ่งนะครับผม คนดูก็เมื่อกี้ <laughs> ผมอ่านไว้เลยผมลืมเปิดไมค์นะครับผมก็เมื่อเราได้อีเมลมาแล้วนะครับผมแล้วก็เอาอีเมลเนี่ยที่ สมัครมาเมื่อกี้นะครับผมไปยังหน้า FreeFire นะครับผม กดตรง จุด3จุดตรงนี้นะผมภาษาไทยผมน่าจะเป็นล็อกอินด้วยอื่นๆหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะผมแล้วก็ ใช้ Google นะครับผมแล้วก็เพิ่มบัญชีเข้าไปนะครับผมนี่ ก็เอาอีเมลเมื่อที่เราสมัครเมื่อกี้นะผมมาใส่ มากรอกไว้นะครับผม ก็เมื่อคุณดูใส่เสร็จมันจะขึ้นหน้านี้นะครับผมแล้วก็กดยอมรับไปนะครับผม รอ Google มันสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วผมก็เราสามารถที่จะ เข้าหน้าเกมได้แล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวมันจะถึงขั้นตอนตรงนี้นะผม ขั้นตอนสำคัญนะครับผม อันนี้นะผมก็จะเป็น มันจะเหมือนแบบสอบถามนะผมว่าคนดูเนี่ย ประสบการณ์การเล่น FreeFire เป็นยังไงนะผม beginner ก็คือผู้เล่นเริ่มต้นเล่น FreeFire ไม่เป็นเลย นะผมอันนี้ก็เป็นแบบพอจะเล่นเป็นบ้างส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ professional นะผมเป็นแบบ คนที่เล่นเป็นอยู่แล้วเล่นเก่งอยู่แล้วผู้เล่นเก่านั่นแหละ นะผมก็จะเลือกอันนี้ไป แล้วก็ตรงนี้หน้าสร้างตัวละคร ไม่ใช่ สร้างชื่อตัวละครนะผมก็ใส่เข้าไปนะผม โอเคใส่เข้าไปแล้วก็กดตกลงไปครับผมอ้าว ไม่ได้เฉย ได้ไหมโอเคได้เฉย แล้วก็รอสักพักนะผมให้มันขึ้นหน้านี้ก่อนนะฮะผม ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าของท่านผู้ชมขึ้นหน้าอย่างนี้ก็คือได้แล้วนะผมก็เราก็เลือกเป็น จะเล่นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟอินโดหรือเซิร์ฟสิงคโปร์แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนสมัครของอีกสิงคโปร์เนาะแล้วก็เลือกสิงคโปร์ไปแล้วก็กดตกลง confirm นะผมกดโอเคไปนะครับผม แล้วก็พอท่านผู้ชม คนดูสมัครเลือกเซิร์ฟอะไรเรียบร้อยแล้วก็ผมไม่โหลดเข้าหน้าเกมแล้วก็ เรียกว่าไปแบบให้เรากระโดด เรียกว่าเป็นโหมดฝึกแล้วกันนะครับผมให้เรากระโดดรอบหนึ่งนะครับผมแต่ คนดูมันต้องเล่นจบก็ได้นะผมสามารถที่จะกดออกมาได้เลยนะครับผมหรือใครอยากจะเล่นจนจบก็ได้นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ID เซิร์ฟ สิงคโปร์แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบท่านผู้ชมแบบคนดูแบบอันนี้นะครับผมอ่านภาษาอินโดอะไรไม่ออกก็ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปรับเป็นภาษาไทย ได้เลยนะครับผมก็รีเกมหลังจากรีเกมมันก็จะเป็นภาษาไทยให้คุณดูแล้วนะผมการสมัครมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะผมก็มันมีเรียกว่าขั้นตอนประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ดู และชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม